สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแต๋นชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงจำปาดงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ
เขากั้งไว้เมิดแล้วเขามีเรื่องเฮาไป
มา <laughs>
เขากั้งไว้เมิดแล้วเขามีเรื่องเฮาไป
ข้าวนะ จ่ายเงินมาก่อน
ตอนนี้เรากำลัง เปิดผ้ากั้ง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้ยสวยจังเลย
เอ้ยวันนี้เจ๊มาว่ะ วันนี้เจ๊หนูมาทุกคน
โอ้ลูกมือคนใหม่
<coughs> เออเนี่ยมันชอบศิลปะได้เลย
ได้เลยทำได้เลย
มาถูกทางแล้ว
โอ้โห น้องแพลวแป๊บเดียว
จะเสร็จแล้วอ่ะ
เห็นไหมสวยกว่าพี่อีก
ถูกต้อง
แล้วก็บอกว่ายังไม่ผ่าน เขาก็ไม่รู้อะเราก็เล่นอยู่ สวยแต่ยังไม่ผ่าน อ๋อมันหยาบอีกแล้ว
ตรงปลายมันต้องงอนใช่ไหม
มาต้องแหลม ปลายมันมาท่านแหลม
อืม
แต่ว่าตรงกลางได้เลยเหลือเก็บขอบกับปลาย
เอาแล้วอันนี้ล่ะ ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ให้เป็นคนทำ
อันนี้นี่เด็กสองสาวเป็นคนปั้นนะ
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
<laughs>
อันนี้คืออะไร
ฝีมือเราเอง อ๋อ
ซิเลอร์ป่านะได้มาอยู่บ่ โอ้ยแหลม
เขากำลังอันนั้นอยู่
พี่แอน
ฮะ
ต้องปั้นแล้วไหม
ลองไหม
พี่แอนต้องปั้นแล้วไหม เอามาตั้ง
เดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้ น่าจะไม่รอดนะ
วิว ย่าหนึ่งอันหนึ่งเนาะ
ทำไร
พูดแล้ว
อุ๊ย ต้องเอาขวดเสียบ
ไล่มาไล่มา
ไหนดูเด็กดิ
โอ๊ยโอ๊ย เรากำลังพยายามปั้นให้มันแหลมอยู่เนี่ย
ปั้นโมจิ
เดี๋ยวก้มๆอีกรอบนึง
แถวเอ็ดคือง่ายง่าย
ฮัลโหล
เอ็ดแล้ว เดี๋ยวจะแต่งตัวก่อน
ก็เขาบอกว่าเขาทำมานานแล้วนี่ เออ เนาะเอ๊ะมาตั้งแต่8 ปี9 ปีละ
พอละ แล้วเราคืออะไรอ่ะ กระปก
เอาเด็กใหม่เนาะ เรามันเด็กใหม่
ลมมันก็มีเฮาแล้ว
ลมมีห้าวแล้วตั้งไปนี้เพื่อแบบแตะละเออ
อืม
ของช่างแพลวก็จะปั้นเกล็ดนะคะตอนนี้น้องหมิวกำลังเรียนปั้นเกล็ดนะคะ
โอ้ยดิ้น ใช่นะ
น้องหมิวก็อยากมาเรียนด้วยเลย ครูแพลวรับจ็อบรับจบค่ะทุกคน
รับจบ
รับนักเรียนไปเลยสี่ท่าน
มาเรือพี่แอนมีท่านเฮาคอร์ดอยู่
นี่พี่แอน
เศร้า
สาว ทุกคนจับหมดแล้วเหลือพี่แอนคนเดียว
แค่เขียนแค่ลายมือก็มาหงิกมางอแล้ว อย่าไปพูดถึงศิลปะเลย
แต่หมิวว่ามัน มาทาง
โอ้ยแอนน้ำมนต์ล่ำเแอน
ใช่
ใช่
ตายแล้ว
ได้ไหมนักเรียนถาม
ไหน
ยังไม่อันนี้เลยหัวไม่ถึงไม่ถึง
หัวไม่แหลม ไปไม่แหลม
พูดนะ
เออ
เออ
นี่ ทำไมมันอ้วนจังเลยทำไมตัวนี้สวยทำไมตัวนี้ไม่สวยวะนั่นเอาแล้วเด้อ
ส่งลิงก์ปั๊มน้ำมาให้พี่ด้วยนะ
เออเอ้ย ต้องถามไอ้โคกกับไอ้มืด มีท่านสั่งต้องถามเธอก่อน
ไว้
ไล่มาติด
หรือว่าบางมือจะสั่ง
นี่เฮามานั่งเบิ่ง
ป้า
ป้า
ป้าเข้ามา
มาให้ความหวังหน่อย
นี่ยังให้ความหวัง
ป้าต้องเป็นคนเปิดนะ
ป้ามาเปิดผ้าม่านกั้งเร็วๆป้า
ได้ไหม ได้ เออ สวยแล้ว
มาให้ความหวัง
แต่มันรีบปนาย
มา
หน่อย
มากเลยนะมันใส่อันนั้นไม่ได้หรอก
ให้ความหวังเด็กน้อยหน่อย ให้ความหวังเด็กน้อยหน่อย
นี่นะ
ยังอ่ะไม่ยังนั่น
เฮ้ย ทอดถุงมือกันเด้อ ทอดถุงมือแล้ว
ข้างในมีทอง
ไม่ปั้นแล้ว จะไปเอาอ่างเปา
ไอ้แพลวลุกแล้วไอ้แพลวลุกแล้ว แพลว
เธอได้เปลี่ยน
โอ้ว่า
เธอได้เปลี่ยน
ป้าเจอ
ไม่ เธอได้ มันจะเป็นถุงมือ
ป้าทอดถุงมือเลยดิ
อย่างนี้ซื้อกันได้ไหมในนรกเนาะ ให้คนละแผ่น
ไว้สวยเลย คนละแผ่น โอ
โอ้้ป้า อันนี้มันแลกขนมไม่ได้
เราก็นึกว่าอ่างเปา
FC ส่งมาตอนนั้นน่าตั้งใจใส่นาคบริวารนานแล้วแหละแต่ทีเนี้ย
นึกว่าซองแดงอ่างเปา
อาจจะมาไม่ทันก็เลยเก็บเอาไว้ FC ส่งมาเนี่ย
แพลวเธอต้องสงสัยตั้งแต่พี่หัวเราะแล้วนะ
มีทุกวันเลยเนี่ย
ทำหน้าเสียหน่อย
ทองคำแดง
ป้าก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อเอาจริงๆไม่รู้ว่าจะได้สร้างนะจริงๆแล้วเนี่ยคือรู้สึกว่าแบบทีนี้ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ใส่ให้เพื่อนทีหลังอะไรเงี้ยเพื่อนนาคบริวารเนี่ยมาไม่ทัน
อื ม ตาจกซองแดง
ก็เลยบังเอิญว่าสร้างแม่ย่า
แพลว
ช่อแก้วก็เลยจะเอาแผ่นทองมาลงให้เพื่อนพอดี
อืมค่ะ
ไม่นี่นานมากเลยเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยที่เก็บไว้เนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดาเป็นปีกว่า
2 ปี
2 ปีนี่แหละที่ทำตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็ ถ้า FC จำได้ของใครนึกป้าจำไม่ได้แล้วเนี่ยที่ส่งมาน่ะที่ซองหน้าน่าจะเขียนว่าภาษาอังกฤษว่าศิวลีใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะเซบรี
ศิวลีตรงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวป้าจะเอาแผ่นทองเนี่ยใส่ตรงองค์แม่ย่า
เออ
ช่อแก้ว ไม่ใช่สร้อยคอไม่ใช่ตุ้มหูไม่ใช่กำไลแขนไม่ใช่แหวน
ไม่อยากได้เงิน
ไอเราเห็นนึกคิดว่าอ่างเปา
ต่างเปา
อ่างเปาจะซองเยอะขนาดนี้
ซองแดงมันเหมือนมันแดงเหมือนกันแหม
อะ
ถ้าอ่างเปาป้าใส่ถุงร้อนก็พอแล้วเหรียญ10น่ะ
แพลวทำงานต่อ
ป้าตัดความหวังมากเลย
ถ
ลูกก้นมา
อดถุงมือซื้อกันนะ
ขอโทษ
ยังเสียงยัง
ถอดถุงมือแล้วได้แบบไม่ทำแล้ว
นี่เนาะ นี่ตัวเบา
สูง วะ โอ้
ไอ้ยังนี่อ๋อ
ย
โอ้ถึงนู่นแล้วเหรอ
จุดทูบบ่
ใช่
นักเรียนมาใหม่เหรอวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองมา
จุดทูบไปใส่ละบัน ปั้นปูนไปสักก้อนในหมองเสียบ
โอ้พี่แอนเตรียมพร้อมมา
บอ
โอ้
ก
ย
เตรียมพร้อมใส่กระเป๋ามาเรียบร้อย
พี่
ป้าต้อง
ถ้ามีเอาน้ำป้าก็ได้ไปเอาน้ำยา
เรียบร้อยจัดการ
เอ
น้ำ
อใช่
เอาน้ำมาด้วย
ไปเอาน้ำไหม
อืม
น้ำ
มาลัย
จุดถาก็จุดนี่บ่
แมน
แมน
พวงมาลัยพร้อม
ตัวไฟตัวมันเด้อบ่เกี่ยวกันไหนจุดไห้ซื่อๆ
เย้
จุดก็บ่จุดเอง
บอเอ้า
เอาน้ำมาขวดหนึงแม่น้ำปลามาขวดหนึง
ฉันมาตีก้นยังเดี๋ยวนี้
เอาน้ำเปล่ามาไว้อยู่นี่จะบอก
น้ำเปล่าอยู่เฉลย
ด่าโซนเป็นสติ
ใส่ละมองจุด
ก็แค่ถามว่าไอ้หนูอยู่ไหน
โอ้ย
10 รอบ
ถ้ามื้อนี้โชคดีสิแล่น10 รอบบ่
สามตัวตรงตรง
สามตัวตรงสิแล่น10 รอบ
แมน สองตัว
แม่ย่าช่อแก้วให้เลยเด้อลูกหลาน
แต่ถ้าให้เยอะร้อยค่ะ
เอาให้ไผ
แม่ย่าช่อแก้วเอ้ยเฮ้ยเด้อค่ะ
เวลาเด้อแม่ แม่ยาซอแก้วจำป่า
ทุกเนี่ยมาเพิงใบบุญเจ้านี่ล่ะเพื่อเจ้านี่ล่ะเพื่อโชคเพื่อลาภลูกหลาน เพื่อได้
อ้าวถวายน้ำพร้อมเพราะพวกมาไล่เดี๋ยวไปถึงก่อนก็ละเมื่อ
แต่เอาไป
มาไล่ให้เพิ่น
ห้อยเอาเป็นชื่อเลย
เอ้ยเอาไว้เนี่ยของมีตัวนี้ของ
เอ้ยสามตัวตรงๆ
เอาสิของให้นี่เออของมันเออของไปนั่นน่ะ
ของเสื้อลิ้นเพิ่น
ขุนท่องหูของ
ไม่ถึง
ก็ปฏิสังแล้วอยากศึกษาเพื่อนหลังนึงอยู่ที่รวยโพดว่ะ
แล้วซื้อประตู
อาทิตย์หนึงจะไม่จักเทือเว้ย
โลดโลดโลดอยู่นี่เลย
ทอด เอาไว้ฝั่งนั้นพร้อมสา
รอบนี้เขาบอกว่าแรง10
ธุ
รอบผมได้แม่เอ้ย
เวนี่วิธีย้อนเพิ่มบ่ นี่ค่ะเพื่อนเรา
พี่แอนต้องวิ่งด้วยนะ
ใช่แล้วมันไม่มองกล้องเนี่ยนะ
โลยโลยโลยโอ้ยถ้าได้
เออ นั่นแหละ
แล้วเลยเหรอเนาะ
อ่า
ได้เคยเอแล้วไม่ย่าจะได้เครื่องเอกับ
สาธุ
เพื่อลูกหลานถือหลายๆได้
สาธุ
ได้เครื่องเอได้
มาแล้วชัดมาก
ใช่นะ